สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจิ๊บก็มาเตรียมทำสายสะพายนะคะ กับมงกุฎนะให้เด็กๆนะคะ ในวันปัจฉิมนะสำหรับเด็กป .6 นะคะ ของเราก็จะเป็นสีชมพูนะสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ สายสะพายของเราเนี่ยก็สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะคะ เราก็จะมาทำการติดเข็มกลัดนะให้มันพร้อมใช้งานนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีเข็มกลัดแถมมาให้ด้วยนะ เราก็ทำการลองทาบแล้วก็ติดเข็มกลัดนะคะ ให้มันถูกด้านนะคะ ต่อไปก็เป็นสีฟ้านะของเด็กผู้ชายนะคะ โรงเรียนเรานะก็เป็นสีประจำโรงเรียนคือสีชมพูฟ้านะคะ พอดีเลย เราก็ทำการติดเข็มกลัดเหมือนกันนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมมงกุฎนะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎของเจ้าหญิงนะคะ มงกุฎนี้เราก็สั่งมาทางออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะของเด็กผู้หญิงนะก็ 10 อันนะคะ อันนี้ก็เป็นมงกุฎของเจ้าชายนะคะสำหรับเด็กผู้ชายสำหรับเด็กผู้ชายก็มี 6 คนนะคะก็หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบกันนะคะ